สวัสดีครับ ทีสปอร์ต 7 พาทุกท่านมาที่จอมเทียนอารีนาเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ มาชมการสดการแข่งขัน AFC Beach Soccer Asian Cup 2025 นะครับ นี่เป็นเกมนัดที่ 2 ของทีมไทยครับ ไทยลงสนามพบกับเลบานอนนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายมีผมวิศรุตมิมลุงและคุณวันก้าขวัญแก้วรับหน้าที่บรรยายครับ ครึ่งแรกครับ เลบานอนสีแดงครับจากซ้ายไปขวา
อ้าวโชว์วุฒไปหนึ่งทีจักรยานอากาศไป3ประตู แล้วลูกนี้ตีลังกาจักรยานบ้างครับแม่ ซาเล่ครับ ก็เป็นชาวเลบานอนเลยนะครับลูกนี้ไม่ออกด้วยแล้วก็โขกได้ไหมครับ ได้ครับโอ้โหลูกนี้กำลังตะลึงว่าออกไม่ออกแต่ว่าเล่นแล้วนะครับ ไม่มีโกลายครับเรียบร้อยไทยครับโอ้วันนี้นำเร็วครับ1-0กับคมกิจนาน่านโขกเข้าไป
ดู นาทีให้โยชิดะกระดกกลับมาแล้วโขกลูกนี้ครับของคมกิจนานานครับ โอ้บอลยังไม่ออกเลยครับ จังหวะที่เลบานอนฟ้องอยู่แล้วไทยทำเร็วต่อเลยครับ
วัชระเลไพจิตครับไม่ค่อยสมบูรณ์แต่แหมมีดึงตัวหลอกเอาเดี๋ยวตรงกรอบไปแล้วครับแหมยิงตรงทุกลูกกับสุริยาลูกนี้ยิงสวนทุบออกมาซ้ำอ๋อไม่ทันครับแหมยังดีครับตัวซ้ำมาช้าลูกนี้วอลเลย์ซ้าย เรียบร้อยครับโอ้โห1-1ครับ โอ้ซาเล่ครับโอ้โหได้จนได้ครับ จังหวะยิงทุบออกมาแล้วก็ เขาเปิดเติมมาเสาสองไม่มีตัวปิดนะครับ
ดูครับจังหวะ เอาเซอินให้ แล้วซ้ายของอัลซาเล่ครับนี่ยิงเข้าข้อครับจังหวะ เหมือนจะเก็บได้แล้วครับไทยแล้วยิงไปฉลับทางโยชิดะ
สุริยา3ลูกนี้ตรง 100% เลย โยชิดะชง
แล้ว
สุดยอดครับตีลังกาอีกแล้วครับแม่มาอีกแล้วครับสมาคมจักรยาน คมกิจหน้าครับจักรยานอากาศลูกนี้ตีฟาดเข้าไปครับไทยขึ้นนำอีกครั้งเป็น2-1ครับแม่กองเชียร์ฮะส่งท้าย พีเรียดแรกครับใกล้จะหมดแล้ว
จังหวะให้ของสุริยาแล้วโยชิดะโขกชงเข้ามาแล้วฟาดไม่จับลูกนี้ นี่ครับ ลูกยิงสุดสวยของคมกิจนาน่านนะครับ
แล้วก็หมดพีเรียดแรกแล้วนะครับ โอ้ไทยครับก็ขึ้นนำไปก่อนนะครับ2-1ครับ
นำคุณผู้ชมนะครับกลับมาที่จอมเทียนอารีนาครับมาชมพีเรียดที่ 2 กันต่อนะครับพีเรียดแรกไทยนำเลบานอนอยู่2-1ครับ
เคลียร์ยิงเลยนะครับจังหวะนี้คมกริตหน้าวันนี้แหม่วันนี้มาดีเลยครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายครับไม่ขยับมาก เคลื่อนที่น้อยแต่แม่นยำ นี่ก็จะดูลนๆนี่นะครับ <laughs> สาประตูสารามมือสองลงมาเนี่ย โอ้โหทุบแล้วก็ลูกนี้โอ้โหเป็นจังหวะโชคไม่ค่อยดีครับ
แล้ว
ทุบมาแล้วไม่กระดอน ซาเล่อีกแล้วครับ โอ้มันกระดอนเข้าเท้าเข้าไปยิงสวนกลับไปบอลก็แม่ค่อยๆกลิ้ง เข้าไปครับเซ็งเลยครับสุริยา
ดูครับจังหวะของอัลเซอินยิงแล้วติด แล้วกลายเป็นมาเข้าทางอัลซาเล่ครับโอ้โห นี่ก็ทำคนเดียว2ประตูครับหมายเลข10ของเลบานอนนี่ครับโอ้โหจังหวะกำลังจะจับบอลนั่นแหละครับ แต่กลายเป็นดีครับบอลเข้าหน้าต่างเลยครับ บอลยาวของสุริยาให้และวุฒินันท์โอ้
โอ้โห
ลูกนี้
ที่นันโดดฟาดลูกนี้นี่เขา ยืนบังอยู่คือมัน ไม่ใช่การฟาดแบบว่าหันหลังนะครับ มันบอลนำไปหน้าเหวี่ยงตัว มันออกแนววอลเล่นะครับ
โมฮัมหมัดไฮเดอร์ยิงแล้วบอลกระดอนซาเอาแล้วลูกนี้ยังตามมาคุมเอาสุดท้ายโอ้โห ไทยมาโดนคนเดิมครับ จากโมฮัมเหม็ดอัลซาเล่นะครับโอ้โหจังหวะนี้สุริยารับกระชอกไปครับ
วันนี้ดูจะมีปัญหาการรับบอลนะครับสุริยาบริเดชกับจังหวะแรกเนี่ยทุบไม่ค่อยจะอยู่นะครับทุบ นี่ไปเอาบอลจังหวะแรกไม่ค่อยอยู่แล้วก็หาบอลไม่เจอต่างหากรับแล้วไปตะครุบปรากฏว่าบอลไม่ตายครับ ผู้ตัดสินไม่เป่าว่ายังไม่ได้ครอบครองบอลนะครับสุริยา โอ้โหวันนี้เสียความมั่นใจไปเหมือนกันครับสุริยาบริเดช
มุมของนาทีให้มาแล้วรัฐพงษ์นาดีตีเสมอครับ3-3จากรัฐพงษ์นาดี
เอาครับมีเหมือนกันครับไทยเรา นำไปก่อนโดนตีเสมอตอนนี้โดนนำแล้วก็ตีเสมอได้เหมือนกันครับรัฐพงษ์นาดีครับที่บอกว่าแม่ของเขานี่ ก็ลุ้นว่าต้องมาสักหน่อยครับทัวร์นาเมนต์นี้แข็งแกร่งประสบการณ์กำลังได้ครับก็ไล่ตีเสมอได้จากจังหวะเก็บตกนะครับเหมือนก็ บอลจะไปโดนแขนเลบานอนเหมือนกันแต่ว่า บอลไม่ตายผู้ตัดสินไม่เป่าก็ซ้ำเข้าไปครับรัฐพงษ์นาดีกำลังชุลมุน
ประตูที่2ของรัฐพงษ์นาดีครับ ตามประตู2นัดติดต่อกัน สุริยายกขึ้นมาแล้วให้กับนาที เปิดติดสายมาแล้วเอาได้ประตูครับโอ้โหจังหวะนี้ ไทยนำ 4-3 จากนาทีจีปอนครับ
รอเลยครับแม่ทำท่าอะไรก็ได้ครับถ้าขึ้นนำนี่ เป็นจังหวะเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ว่าก็เล็งไปที่ปากประตูครับแล้วบอลก็ลอยฮุกเสียบสามเหลี่ยมครับเจ้าเปรมนาทีจีปนแหมมาตั้งท่าถ่ายรูปไปยังไม่จบนะครับ ดูจังหวะครับกับทางเจ้าเปรมปั่นไซก้อยบิดนิดๆครับเพราะว่ามันมีฐานันดรอยู่ตรงนั้นครับเขาก็บิด เหวี่ยงไปกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ว่าแหมก็ดูเหลี่ยมแล้วก็ลุ้นยิงเหมือนกันแล้วก็ได้จริงๆครับสามเหลี่ยมเลยลูกนี้ สุดความสามารถแล้วครับแหมยังไงก็บินไม่ถึงว่าตำแหน่งยืนก็ไปตรงเสาแรกครับเอาเป็นว่า ปีเรียที่2ครับไทยขึ้นนำโดยคนนี้ครับ นาทีจีปนครับ เลบานอนมี3คะแนนเท่ากับไทยแล้วก็คูเวตแต่ว่าพวกเขามี ผลต่างประตูบวก1นะครับจากที่ชนะ คูเวตมานะครับ
แล้วลุยมาเลยครับจังหวะยิงลูกนี้โอ้โหโยชิดะมงเคลียร์ทิ้งไม่ได้ครับ ไฮเดอร์ดึงมาแล้วลูกนี้ครับโอ้โห ใบเหลืองของนาทีครับ
โอ้ใบที่3แล้วจังหวะนี้อยู่ถึงจุดโทษหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ได้ชี้เป็นจุดโทษนะครับตำแหน่งการยิงเนี่ย แล้วมันไม่มีใครบังได้นะครับตรงนี้ก็ต้องฟาวล์เพราะว่าเขาล็อกหลุดไปหมดแล้วนะครับ เซฟธรรมดาคงไม่พอครับ
โมเมดไฮเดอร์ยิงตีเสมอครับ 4-4
ก็เลือกมุมไม่ดีครับยิงเรียดหลบผู้รักษาประตูครับยิงเล็งไปที่เสาแรกซ้ายมือครับ ก็ไล่ตีเสมอไทยอีกครั้งหนึ่งครับเป็น4-4ครับเลบานอนโอ้
ทูเคอร์กลับมาที่เมอร์ฮีเอาบอลลงแล้วยิงโอ้โหติดมือสุริยา แล้วตีละกายทีไม่ได้ครับโอ้จังหวะนี้ต้องชมสุริยาครับ
โห
ก่อนหน้านี้ชนะมากสุดคือชนะบาเรน 2-0 นะครับ โอ้แล้วยิงมาเกือบได้ครับสุริยาโอ้โห
เวลาของเขากำลังมาครับสุริยาตอนนี้ทำอะไรเริ่มจะดีนะครับ ทั้งเซฟทั้งช่วยยิงแล้วลูกนี้คมกิจยิงอัดเข้าไปแล้วก็เป็นประตูครับโอ้โหสุดๆครับนะ5วินาทีสุดท้ายครับไทยทำได้คมกิจหน้าน่านครับ5-4
เป็นแฮตทริกของคมกิจนาน่านครับ ไทยมาได้ประตูในช่วงสำคัญจริงๆครับโอ้โหนี่โดดเฮทั้งสนามครับ
โอ้นั่นหมายถึงโอกาสเข้ารอบของไทยนี่เปิดกว้างเลยนะครับ แอด 90% แล้วก็เป็นแฮตทริกของ จอมเก่าครับเจ้าบอยคมกิจณน่านครับ โอ้ทำได้สำเร็จ โอ้แฮตทริกครับนี่ เก็บตัวกันมาก็เกือบ1 เดือนนอนกินนอนอยู่พัทยานะครับนี่ทิ้ง งานครูนะครับ ที่โรงเรียนไปทิ้งเด็ก นี่ครับยิงอัดเปรี้ยงเข้าไปครับ
นี่
นี่ครับงานปืนทองเล่นเร็วครับแล้วก็บอลกระชอกมาถึงเสาสอง อัดเปรี้ยงเข้าไปครับกินหน้าครับเหลือ5วิเอาละครับก็ตั้งหลักให้ดีๆ1วิอัดเข้าไปติดแล้วก็ หมดเวลาครับ
ทีมชาติไทยครับโอ้โหเอาชนะ เลบานอนแบบสุดมันครับ 5-4 ครับ ได้6คะแนนเต็มจาก2นัดนะครับ โอกาสเข้ารอบนี่สูงครับตอนนี้
ก็เป็นแต้มประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ก็นำเป็นจ่าฝูงครับขณะนี้